ลำนำวิหคสวรรค์ตอนที่สองร้อยเก้า ณ ตำหนักเหอชิ่งถงเจ๋อรัฐถง ท้องฟ้าเริ่มสว่างรำไร หรงเถียนลืมตาแล้วค่อยๆลุกขึ้นมานั่งบนเตียงอย่างเงียบเสียง จากนั้นก็เบือนหน้ามองข้างตัว เฟิ่งหมิงนอนขดตัวจนกลมดิก ใบหน้าซีกขวาแนบติดข้างเอวเขา ลมหายใจทอดยาวเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ขณะหลับสนิทราวกับลูกแมวแรกเกิด ผ้าห่มผืนบางถูกถีบหลุดจากตัวไปกว่าครึ่งเพราะอาการดิ้น เหลือแต่เพียงชายข้างหนึ่งเท่านั้นที่คลุมท้องไว้อย่างหมิ่นเหม่ เจ้าคนขี้เมา หรงเถียนส่ายหน้ายิ้มยิ้ม เมื่อคืนวานหยงอี้ส่งจดหมายมาบอกว่าหลังจากที่ส่งคนออกค้นหาหลายด้านพร้อมกันในที่สุดก็สืบจนรู้ที่อยู่ของเลี่ยเอ๋อแล้ว แม้จะไม่กล้าฟันธงว่าถูกต้องแน่นอนแต่ก็มีความมั่นใจ เจ็ดถึงแปด ในสิบ ซ้ำยังบอกว่าจะเร่งวางแผนการให้แล้วเสร็จเพื่อช่วยเลี่ยเอ๋อกลับมาโดยเร็วและลงโทษคนร้ายที่ลักตัวพาเลี่ยเอ๋อไปอย่างรุนแรงนี้เป็นข่าวดีครั้งใหญ่ ทุกคนที่เป็นห่วงความปลอดภัยของเลี่ยเอ๋อโล่งอกกันทั่วหน้าหยงอี้ไม่ใช่คนผลีผลามถึงถ้าถึงกับส่งจดหมายมารายงานข่าวได้ย่อมแสดงว่ามีโอกาสช่วยเลี่ยเอ๋อกลับมาถึงเก้าในสิบ ภายในเวลาแค่วันเดียวไม่เพียงแต่แผนลอบวางยาพิษเฟิงหมิงจะถูกเปิดโปง ซ้ำยังได้ข่าวของเลี่ยเอ๋อที่รอฟังมานานเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นติดกันเช่นนี้ทำให้ทุกคนอารมณ์แจ่มใส อดจัดงานฉลองกันยกใหญ่ไม่ได้เมื่อวานนี้ชิวลันจึงแสดงฝีไม้ลายมือทำอาหารเลิศรส หลายอย่าง งานเลี้ยงขนาดเล็กถูกจัดขึ้นในเรือนรับรองนอกจากลัวหนิงที่ต้องรับผิดชอบการลาดตระเวนรอบนอกในยามวิกาลแล้ว องครักษ์คนสนิทที่มีส่วนรู้เห็นว่าเวลานี้หรงเทียนอยู่ในถงเจ๋อ ไม่ว่าจะเป็นองครักษ์สายชีเล๋ยหรือองครักษ์สายตระกูลชวนล้วนแต่มาร่วมงานจนนั่งเรียงกันเต็มโต๊ะ เฟิ่งหมิงเป็นห่วงความปลอดภัยของเลี่ยเอ๋อมาโดยตลอดพอถึงตอนนี้ค่อยพอจะสบายใจขึ้นบ้าง จึงดื่มกินอย่างสนุกสนานเต็มที่มีเขาเป็นหัวโจกซ้ำยังมีชิวเย่ชิวสิงและเหมียนหยางเป็นลูกคู่งานเลี้ยงจึงดำเนินไปอย่างคึกคักเสียงหัวเราะพูดคุยดังไม่ขาดสาย อาหารจากรสมือแม่ครัวเอกส่งกลิ่นหอมฟุ้งเตะจมูกการรวมตัวสังสรรค์เช่นนี้จะขาดน้ำจันทร์ร้อนแรงรสดีที่หมักบ่มมานานปีไปไม่ได้ ชิวเย่และชิวซิงถือเหล้าเอาไว้ในมือคนละกาแรกสุดบังคับหรงหูดื่มสามจอก หรงหูนั้นกำลังอารมณ์ดีอย่าว่าแต่สามจอกเลยต่อให้สามสิบจอกก็ดื่มได้โดยไม่ต้องกระพริบตาด้วยซ้ำดังนั้นเขาจึงดื่มเหล้าสามจอกติดๆกันในเฮือกเดียวแล้วเป็นฝ่ายบังคับให้ชิวเย่และซิวซิง สองสาวจอมซนดื่มกันคนละจอกบ้าง ชิวหลานปิดปากหัวเราะคิกคักอยู่อีกทางแล้วล้อเลียนสองฝาแฝด เห็นไหมแกว่งเท้าหาเสี้ยนแท้ๆ ใครเลยจะรู้ว่าเสี้ยนชิ้นนี้จะวนเวียนมาตามเท้าทุกคนกันทนหน้าเมียนยาไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่มีทางรอดพ้นเงื้อมือของชิวเย่และชิวซิงอยู่แล้ว แต่ยังนับว่าเขาก็ฉลาดพอตัว ก็รีบร้องขอความเมตตาหลังจากถูกจับกรอกเหล้าไปสองจอกโดยยกเรื่องที่ต้องออกเดินทางไปทำงานแต่เช้า ในวันรุ่งขึ้นมาอ้างจากนั้นก็แปรพักมาอยู่ฝ่ายอาธรรมด้วยการช่วยชิวเย่และชิวซิงรังแกคนอื่นๆในสุดหลงหูกลายเป็นคนที่ถูกจับกอกเหล้ามากที่สุดและเจ้าตัวก็แทบจะไม่ปฏิเสธเลยด้วยซ้ำชิวหลันที่อยู่ข้างๆยังดื่มไปสองสามจอกด้วยความครึ้มอกครึ้มใจลั่วหยุนเป็นคนมีวินัยในตัวเองอย่างเคร่งครัดไม่เคยเห็นว่าการดื่มเหล้าสวนเซเฮฮากันน่าสนุกแต่อย่างใด แต่ทว่าดวงตากลมโตของชิวเย่ที่จ้องมองมาอย่างขัดขึงและโกรธเกรี้ยวกราดดูน่าหลงไหลนักเล่นเอาเขาหัวใจละลายเหมือนถูกกรอกยาสลายกระดูกไปครึ่งขวดอย่าว่าแต่เหล้าเลยต่อเป็นยาพิษเขาก็ยังยอมดื่มจนหมดเหมือนเป็นน้ำผึ้งผลสุดท้ายจึงกลับกลายเป็นว่าลัวหยุนดื่มมากกว่าหลงหูเสียอีก แน่นอนว่าต้องมีคนเข้ามาดื่มคารวะเฟิงหมิงด้วยเช่นกันตอนแรกเขานั่งอยู่บนแท่นสูงอย่างสงบสุขปลอดภัยดีเพราะไม่ว่าใครเข้ามาดื่มคารวะก็ต้องถูกตาอ๋องแห่งชีเล๋ยผู้ไม่ใครกล้าทำให้โกรธบอกปัดไปทั้งหมดแต่เนื่องจากกำลังอารมณ์ดีและคึกจัดเฟิงหมิงย่อมไม่ทางยอมอยู่เฉยๆอย่างสงบเสงี่ยมพอเห็นทุกคนดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเขาก็ชักเปรี้ยวปากขึ้นบ้างจึงคนโผล่มาจากปีกที่หรงเถียนกลางปกป้องเสียเองอย่างไม่กลัวตายและบอกให้ชีลันลินเหล้าให้หนึ่งจอก ผลสุดท้ายก็กลายเป็นรนหาที่ชัดๆแม้ว่าเขาจะไม่คนที่ดื่มที่หนักที่สุดในงานเลี้ยงแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นคนที่คออ่อนที่สุดอย่างแน่นอนเพราะเหตุนี้จึงกลายเป็นคนแรกที่เมาฟุบไปด้วยบรรดาองครักษ์สายสีเหลยต่างรู้กันว่าหมิงอ๋องของพวกตนคออ่อนขนาดไหนเฟิงหมิงได้ดื่มจนเมาไม้รู้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่ากำลังทำอะไรลงไปบ้างเขาหัวเราะสลับกับร้องไห้สุดท้ายก็ขอว่าคอเสื้อหรงเถียนเอาไว้แน่นประหนึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายถ้าทางเหมือนถึงตายอย่างไรก็จะไม่ยอมปล่อยมือเด็ดขาดจากนั้นก็โถมก็ไปอยู่บนตัวคนรักและพูดเสียงอ้อแอข้าคือผ้าคาดเอวข้าคือผ้าคาดเอวไม้สีฟ้าหรงเถียน พรุ่งนี้อย่าลืมผูกข้าบนเอวได้พาข้าไปในนะข้าวเจ้าจะต้องพาข้าไปด้วยนะพูดไปก็ร้องไห้โฮออกมาเหมือนเด็กๆทั้งความสง่างามของหมิงอ๋องและความทรงอำนาจของนายน้อยถูกลืมไปจนหมดสิ้นลัวยุนที่กำลังเมาเกริมทุกเสียงร้องโหวกเวกนายน้อยทำเอาสะดุ้ง หรงเถียนทำหน้าปั้นยากไม่ถูกตัวตลกที่เป็นเหล้าครุ้งถ่วงคอไว้จนหนักอึ้งเขาลากร่างที่เลื่อนถลายลงไปข้างล่างกว่าครึ่งของเฟิงหมิงขึ้นมาและยิ้มอย่างเอ็นดูพร้อมทำท่าเหมือนจะปลอบโยนฝ่ายนั้นแต่พออ้าปากต้องหยุดชะงัก เพราะไม่รู้ว่าควรจะเอ่ยออกมาอย่างไรดี พริบตานั้นความเจ็บปวดขมขื่นแล่นทะลักขึ้นมาในหัวใจแล้วแผดเผาไปทางร่าง ต่อให้เป็นคนสุขุมเยือกเย็นเช่นเขาก็ยังยากจะรับไหว จริงอยู่ว่าเขาเตรียมใจอยู่แล้วว่าต้องเศร้าเสียใจไม่แยกจากแต่ความรู้สึกนั้นไม่ชัดเจนขนาดนี้ แม้จะมีหัวใจที่แข็งแกร่งกล้าหาญความอาลัยก็ยังกำซ่านเข้ามาในทุกรูขุมขนราวกับสายน้ำ พอถึงตอนนี้หรงเถียนที่เมาเพียงเล็กน้อยก็รู้สึกร่างสนิทเขาสั่งเลิกงานเลี้ยง <coughs> ไม่ ไม่ใช่ <coughs> ขออภัย โอ้ยอ่านผิด พอถึงตอนนี้หรงเถียนได้เมาเพียงเล็กน้อยก็รู้สึกส่างสนิท เขาสั่งเลิกงานเลี้ยงคนแยกย้ายไปพักผ่อนและอุ้มเฟิงหมิงที่ร้องไห้จนน้ำใจ และกำลังอาปากหาวอดไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าคืนนั้นทั้งคืนต้าอ๋องแห่งชีเล๋ยยอมอยู่เฉยๆอย่างที่ไม่ค่อยได้เห็นนักเฟิงหมิงดื่มจนเมาเพียบไม่ยอมนอนอย่างสงบเจ้าตัวละเมอพึมพำในความมืดพอเงียบไปสักพักก็เริ่มพลิกตัวปัดปลายแขนขาพร้อมเอนศีรษะมาซุนเข้ากับหัวไหล่ของคนรักโดยไม่รู้ตัว แค่มองก็รู้ว่าความคิดยุ่งเหยิงแม้กระทั่งในยามหลับหรงเทียนข่มตาหลับไม่ลงกว่าค่อนคืนมิใหญ่ว่าเขาจะเฝ้าลูบแก้มจูบขมับคนรักไว้กับอกอย่างไรก็ไม่เกิดผลไม่รู้ว่าเฟิงหมิงฝันร้ายถึงเรื่องใดเข้าจะได้หลับตาแน่นขมวดคิ้วมุ่นเมื่อสองข้างควานไปมาเหมือนกำลังหาอะไรสักอย่าง เฟิงหมิงตาอ๋องหนุ่มเรียกเบาๆสองสามครั้งเฟิงหมิงเฟิงหมิงแต่ไร้ปฏิกิริยาตอบสนองหรงเทียนไม่มีทางเลือกอื่นพอเห็นฝ่ายตรงข้ามเริ่มควานปลายนิ้วเข้ามาใกล้เขาส่งชายแขนเสื้อตัวเองไปให้เมื่อคว้าจับอะไรบางอย่างไว้ในมือได้เฟิงหมิงก็รู้สึกพึงพอใจอย่างยิ่งเขางึมงำอะไรบางอย่างในคอและพลิกตัวอีกครั้งในสุดก็นอนอย่างสงบเสียที คราวนี้เขาไม่ยอมปล่อยมืออีกจวบจนขอบฟ้าสว่างรำไรหรงเทียนลุกขึ้นมานั่งและก้มหน้ามองลงไป เฟิงหมิงที่นอนอยู่ข้างตัวหลับเป็นตายโดยที่ยังขยุ้มชายแขนเสื้อเอาไว้ด้วยสีหน้าอิ่มเอมใจเมียนหยา ทางด้านเมียนหยารับบัญชาติดตามนายในหัวของตนไปด้วยเขารีบตื่นนอนแต่เช้าอย่างไม่กล้าโอ้เอปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสีดำเตรียมความพร้อมให้ครบครันแล้วเข้ามาตรงเวลานายทหารหนุ่มเดินลงปลายเท้าไปที่เตียงก่อนจะออกบอกเบาๆฝ่าบาทควรออกเดินทางได้แล้วกระมังพะยะค่ะ พุทธพรางปลายตามองไปยังเฟิงหมิงที่หลับสนิทเข้าอกเข้าใจเป็นอย่างดีว่าเวลานี้เจ้านายกำลังอาลัยอาวรณ์สักแค่ไหนหรงเทียนจ้องมองเฟิงหมิงนิ่งๆอยู่นานท้ายที่สุดก็แข็งใจละสายตาจากใบหน้าคนรักมาพยักหน้าให้เมียนยาน้อยๆก่อนจะลุกลงจากเตียงอย่างแผ่วเบาและปราดเปรียวราวกับแมวป่าตอนที่ลุกขึ้นยืนเขารู้สึกเหมือนถูกอะไรฉุดเอาไว้ชายแขนเสื้ออยู่ในกำมือของเฟิงหมิงหรงเทียนออกแรงดึงเบาๆแต่ก็ดึงไม่ออกเขานิ่งงันไปเล็กน้อยอย่างเลื่อนลอยสักครู่หนึ่งก็ถอนหายใจเฮือกและถอดเสื้อเอามาคลุม คลุมลงบนร่างของเฟิ่งหมิงโดยหาเสื้ออีกตัวมาสวมแทน จากนั้นก็เดินนำเหมียนยาออกไปทางประตูหลังก่อนฟ้าจะสว่างโดยไม่ลังเลอีก เฟิ่งหมิงไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่าหรงเถียนจากไปตอนไหน สุราร้อนแรงเป็นข้อห้ามสำคัญของเขาเสมอมาเมื่อคืนวาน เขากำลังคึกจัดควรอยู่หรอกที่ต้องรับผลที่ตามมาแบบนี้เขาสลึมสลืออยู่ในความฝัน กระทั่งนอนจนตะวันลอยสูงขึ้นไปบนฟ้าแล้วอาการปวดหัวจากความเมา ก็ยังไม่หายไปทั้งหมดแม้จะครึ่งหลับครึ่งตื่นแต่เขายังจำได้ว่าวันนี้หรงเถียนจะต้องลอบตามคณะอุปทูตกลับเมืองหลวงแห่งชีเล๋ยจึงพยายามฟื้นตัวเองตื่นขึ้นมา พอลุกขึ้นนั่งได้ศีรษะก็ปวดราวกับจะแตกเป็นเสียงเล่นเอาเจ้าตัวถึงกับกุมหัวครางอู้ ชิวหลันและนางกำนัลคนอื่นๆมาปัดกวาดเช็ดถูห้องอยู่ก่อนแล้วพอตอนแรกพวกนางพยายามทำงานให้เบาสุดด้วยกลัวว่าจะทำให้เฟิงหมิงตื่นเมื่อเห็นนายเหนือหัวลุกขึ้นนั่งจึงเดินเข้ามาหาทันทีท่านอ๋องทรงตื่นบรรทมแล้วหรือเพคะสีพระพักตร์ไม่สู้ดีเลยทรงปวดพระเศียรหรือไม่เพคะ เฟิงหมิงสลัดศีรษะเหมือนอยากให้ภาระหนักอึ้งหลุดออกไปจากสมองบ้างก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองรอบตัวหรงเถียนล่ะต้าอ๋องเสด็จออกไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้วเพคะชิวซิงชี้ฝ่ามือฝ่ายตรงข้ามด้วยท่าทางซุกซนขณะท่านอ๋องบรรทมอยู่ยังจับชายชุดทงของต้าอ๋องเอาไว้แน่นจนต้าอ๋องต้องทรงถอดเสื้อออกแล้วเปลี่ยนไปใส่ตัวใหม่แทน เฟิงหมิงก้มหน้าลงถึงได้พบว่านิ้วทั้งห้าขยุ้มเสื้อตัวหนึ่งไว้อย่างหวงแหนราวกับเป็นสมบัติล้ำค่าเขาคงจะขยุ้มแบบนี้มานานทีเดียวถึงได้ไม่รู้สึกตัวหากซิวชิงไม่บอกคงจะยังไม่ทันสังเกตชิวหลันยกน้ำร้อนเข้ามาให้ให้หม่อมฉันถวายงานช่วยท่านอ๋องล้างพระพักตร์นะเพคะเฟิงหมิงเบือนหน้ามองออกไปนอกหน้าต่างท้องฟ้าสว่างจ้าดีไม่ดีอาจจะใกล้เที่ยงเข้าไปแล้วเมื่อวานเขาดื่มหนักเกินไปถึงได้นอนหลับไม่รู้เรื่องทำให้พลาดแม้แต่ได้โอกาสจะได้ล่ำลาหรงเถียนไม่รู้ฝ่ายนั้นจะไม่พอใจหรือเปล่านะคนที่ล่องลอยอยู่ในภวังค์ความคิดนั่งคิดอยู่บนเตียงครู่หนึ่งแต่แล้วอยู่ๆก็เอะใจว่าห้องเงียบจนผิดสังเกตจึงได้พบว่านางกำนัลคนสนิททั้งสามกำลังลอบพิจารณาสีหน้าตนอย่างระมัดระวัง เป็นอะไรไปหรือเขาหัวเราะค้านเมื่อวานพวกเจ้ายังซนอย่างกับลิงวันนี้ทำไมได้สงบเสงี่ยมเสียได้ละเสื้อของหรงเถียนถูกปล่อยออกก่อนที่เจ้าตัวจะลงจากเตียงมายืดตัวบิดขี้เกียจขยับกล้ามเนื้อรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นเป็นกองก่อนจะหันไปถาม หรงเถียนไปทำงานแล้วพวกเราเองก็จะอยู่เฉยไม่ได้เอ๊ะชิวเย่ทำไมวันนี้ถึงไม่ไปเรียนวิชากับอาจารย์ล่ะชิวเย่ก็เหมือนกับเพื่อนนางกำนัลอีกสองคนที่เกรงว่าท่านอ๋องของนางจะเสี่ยงซึมเมื่อต้าอ๋องจากไปแต่นี่เฟิงหมิงมีท่าทางสบายสบายเหมือนปกติแม้พวกนางจะเดาได้ว่าเจ้านายฝืนตัวเองอยู่บ้างแต่ก็ยังดีกว่า ถอดถอนใจด้วยความเหงื่องอยก็แล้วกันนางเข้ามาช่วยซิวซิงจัดเสื้อคลุมตัวในของเฟิงหมิงที่เกิดรอยยับระหว่างนอนและตอบผ่านรอยยิ้มสะพรั่ง หม่อมฉันต้องทูลรายงานท่านอ๋องให้ชัดเจนก่อนวันนี้หม่อมฉันไม่ได้ไปเรียนวิชากับอาจารย์ไม่ใช่เพราะขี้เกียจหากแต่เพราะหม่อมฉันมีเรื่องสำคัญมากที่ต้องจัดการเพคะฝ่ายตรงข้ามถามอย่างฉงนจะมีเรื่องซ้ำอะไรที่สำคัญหรือชิวเย่ทำท่าโอ้อวดแบบเด็กๆหม่อมฉันต้องเจียดเวลาสองสามวันนี้บันทึกวิธีย้อมผ้าสีม่วงจักรพรรดิอันแสนเลื่องลือไว้โดยละเอียดอย่างนี้นับว่าเรื่องสำคัญหรือไม่เล่าเพคะเจ้าย้อมเป็นแล้วหรือเฟิงหมิงตื่นเต้นขึ้นมาทันทีเขา พร้อมกวาดตามองซิวเย่ที่แท้อาจารย์ของเจ้านี่ช่างตาแหลมเสียจริงๆถึงได้เห็นแววคนมีพรสวรรค์อย่างเจ้านี่ขนาดเพิ่งไปเรียนได้แค่ไม่กี่วันยังเรียนวิชาลับสุดยอดประจำตระกูลของคนอื่นเขาจนเป็นแล้วแต่ถ้าหากเจ้าจดบันทึกลงไปอย่างนี้ พอมีพอดีคนร้ายคนอื่นมาเห็นเข้าจนวิชาลับรั่วไหลอาจารย์ไม่ด่าเจ้าแย่หรือข้าว่ายังไงเจ้าไปถามอาจารย์ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีเถอะนะ ชิวเย่หัวเราะคิกคิกก่อนจะโบกไม้โบกมือไหนเลยหม่อมฉันจะเรียนวิชาได้สำเร็จหมดสิ้นแล้วลำพังแค่สีย้อมพื้นๆยังมีรายละเอียดมากมายนักตอนนี้หม่อมฉันเพิ่งเรียนขั้นพื้นฐานเท่านั้นแหละเพคะ ชิวหลันที่กำลังนั่งคุกเข่าผูกเชือกรองเท้าหุ้มแข้งให้เฟิงหมิงอยู่ทางด้านซ้ายมือเงยหน้าขึ้นมาขัดคอชิวเย่ยาวแต่พูดวกวนสิท่านอ๋องทรงฟังเจ้าจนมึนงงไปหมดแล้วเดี๋ยวหม่อมฉันจะเล่าถวายเองดีกว่าเมื่อครั้งที่ท่านอ๋องทรงเดินทางจากเมืองเย่ชงท่านอำมาตย์ได้มอบหมายหน้าที่ให้ท่านอ๋องทรงพยายามรวบรวมตำราโบราณ และเคล็ดวิชาลับให้สุดความสามารถเพื่อไม่ให้ความรู้อันล้ำค่าเหล่านั้นวอดวายกลับไปสงครามในภายภาคหน้าไม่ใช่หรือเพคะ วิชาย้อมผ้าสีม่วงจักรพรรดิของร้านฟูซีเหมือนก็เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของวิชาเช่นกันชิวเย่จึงอ้อนวอนจนอาจารย์อนุญาตให้ยืมตำราย้อมผ้าของร้านฟูซีเหมือนมาคัดลอกสำเนาให้พวกเราเก็บไว้อย่างไรเล่าเพคะ เมื่อได้ชิวหลานช่วยเตือนความจำเฟิงหมิงถึงเพิ่งนึกออกว่าเลี่ยจงเหลียวมอบหมายหน้าที่นี้ให้ตนจริงๆระหว่างการเดินทางเกิดเรื่องขึ้นติดๆกันมาตลอดแทบไม่มีเวลาพักหายใจหายคอจนเขาเกือบลืมหน้าที่ซึ่งไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นักนี้ไปเกือบหมดแล้วโชคดีที่นางกำนัลน้อยทั้งสามทั้งฉลาดเฉลียวและมีไหวพริบเป็นเลิศเฟิงหมิงนึกประหลาดใจแกมยินดีก่อนจะเอ่ยชม ชิวเย่เจ้านี้เยี่ยมยอดไปเลยของอย่างนี้ยังอุตส่าห์ยืมออกมาได้อีกยินมาพวกตำราวิชาลับแบบนี้คนส่วนใหญ่จะหวงนักหวงหนาถึงขนาดยอมตายได้เลยด้วยซ้ำนี่เจ้าใช้ไม้ไหนเขาล่ะอาจารย์ของเจ้าถึงได้ยอมใจอ่อนพูดพลางมองชิวเย่อย่างสนใจใคร่รู้ชิวเย่ไหล ไหวไหล่ตอบตามตรงหม่อมฉันไม่ได้ใช้ไม้ไหนทั้งนั้นแหละเพคะพอดีอาจารย์หยิบตำราเก่าคร่ำครึเล่มหนึ่งออกมาเปิดอ่านหม่อมฉันเห็นแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าท่านอำมาตย์เคยกำชับเรื่องรวบรวมตำราโบราณตอนแรกหม่อมฉันเพียงแต่แค่รอบๆเลียงเลียงเคียงเคียงขออาจารย์ดูอย่างไม่มั่นใจนักนึกไม่ถึงว่าอาจารย์กลับมีท่าทางตื่นเต้นอย่างมากเฟิงหมิงขัดก็ต้องตื่นเต้นแน่นอนอยู่แล้วสิถ้าหากเจ้ามาขอตำราลับสุดยอดประจำตระกูลของข้าข้าเองคงตื่นเต้นตกใจมากเหมือนกันนั่นแหละ ฝ่ายตรงข้ามแยงยิ้มยิ้มท่านอ๋องทรงเข้าพระทัยผิดแล้วเพคะอาจารย์ตื่นเต้นด้วยความปลื้มปิติต่างหากพอได้ฟังหม่อมฉันคำขอของหม่อมฉันอาจารย์ก็นิ่งตะลึงอยู่นานแล้วอยู่ๆก็น้ำออกตาเสียอย่างนั้นแถมเอาแต่ร้องชมมาหยุดอาจารย์พูดอะไรออกมามากมายแต่หม่อมฉันจำไม่ได้ไม่หมดรู้แต่เพียงว่าท่านเอ่ยชมท่านอ๋องท่านนั้นแหละเพคะว่าท่านอ๋องทรงมองการไกลมีแต่คนได้รู้คุณค่าของสิ่งที่สามัญชนพยายามเสาะห้างสมมาหลายรุ่นเท่านั้น ถึงจะมีคุณสมบัติเหมาะกับเป็นเจ้าคนนายคนจากนั้นอาจารย์ก็ถ่ายหน้าทอดถอนใจอยู่นานและบอกว่าตนเองมองคนไม่ผิดจริงๆเฟิงหมิงเกาศีรษะท่าทางงุนงงเหมือนคิดหัวแทบแตกตาอย่างไรก็ทำความเข้าใจไม่ได้ปฏิกิริยาของอาจารย์เจ้านี่ไม่ประหลาดไม่เหมือนใครจริงๆแต่ตาลุงนี่ก็ชอบตื่นเต้นง่ายเกินเหตุอยู่แล้วล่ะนะ ดูจากที่รับชิวเย่เป็นศิษย์ก็รู้แล้วล่ะ ท่านน้องทรงคิดเช่นนี้ผิดไปแล้วเพคะชิวเย่เอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งเครียดอาจารย์ชรามากแล้วก็จริงแต่ยังไม่เลอะเลือนเลยแม้แต่นิดเดียวตอนที่มอบตำราวิชาย้อมผ้าของร้านฟูซีเหมินให้หม่อมฉันท่านยังกำชับกำชาอย่างจริงจังว่าตนเองมีชีวิตอยู่มาจนปูนนี้เคยเห็นมหาสงครามมาแล้วกับตาแต่คนเป็นทัพในกองตะบัดดาบฉับเดียวไพร่พลก็ต้องหลั่งเลือดราวสายน้ำเมื่อใดที่ข้าศึกยกทัพมาตีเมืองแตกไพร่ฟ้าประชาชนก็น่าจะกลายเป็นแพะที่ถูกเชือดเมื่อถึงเวลานั้นทุกอย่างที่เผาได้จะถูกเผาทุกคนที่ฆ่าได้ก็จะถูกฆ่าชีวิตคนไร้ค่ายิ่งกว่าผักปลาแล้วผู้ใดเล่ายังจะมีปัญญามาคอยปกป้องตำราวิชาลับอะไรได้อีกแต่ก่อนนี้มีวิชาความรู้ดีๆสูญสิ้นไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ วิธีย้อมผ้าสีม่วงจักรพรรดิเป็นผลสำเร็จจากแรงกายแรงใจของคนหลายรุ่นยามออกทะเลก็สูญเสียชีวิตผู้คนไป ไม่น้อยกว่าจะ ตกทอดกันมาจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่ายากเย็นเค้นใจนัก หากต้องวอดวายด้วยไฟสงครามในอนาคตต่างหากเล่าถึงจะน่าตรอมใจดังนั้นอาจารย์จึงได้สั่งให้หม่อมฉันรีบคัดลอกตำราให้ท่านอ๋องทรงเก็บรักษาไว้อีกเล่มหนึ่งหากต่อไปเกิดวิกฤตขึ้นมาจริงอย่างน้อยๆชนรุ่นหลังยังรู้ว่าร้านถงรัฐถงเคยมีร้านฟูซีเหมินเคยมีสีม่วงจักรพรรดิที่ผู้คนชื่นชมคนเราทำงานอย่างเหนื่อยยากมาทางชีวิตก็เพื่อทิ้งอะไรบางอย่างเอาไว้ให้คนรุ่นหลังไม่ใช่หรือเพคะ ชิวเย่เป็นคนแจ่มใสร่าเริงมักจะหัวเราะหัวใคร่อยู่เป็นนิจน้อยนักที่จะจริงจังได้ถึงขนาดนี้ ขออนุญาตตัดตอนจบตอนที่สองร้อยเก้าแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอ ขออนุญาตกดติดตามในช่องของลุงโตโน่ด้วยนะครับ